안녕하세요 สวัสดี เอฟ ซี จุ๊บแจงวินวินวันนี้อยู่กับหน้าเว็บ SBOTOP กับเกม สมบัติของภูตจิ๋วนะทุกคนอุ้ย ใจหายเมื่อกี้จะพูดว่าสมบัติของภูตผีก็กระไรอยู่เด้อ วันนี้ก็พกทุนมาที่หมื่นหกเหมือนเดิมนะคะ ก็ bet ตาละสี่ร้อยเดี๋ยวเรากด auto spin ไปกันเลยดีกว่า เอาแบบเร็วๆ เสียวๆ ประมาณนี้ โอเคคิวมา โอเค bet สี่ร้อยได้สี่สิบ อย่างนี้ก็ไม่เอาเนาะ ไป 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 โอเค ได้ตัว J เกือบทั้งกระดาน ยังไงตัวสิบมาไหม ไม่มาวะ อะไรของเขาวะเนี่ย เกมนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคน รอดูตอนแตกเท่านั้น ไป เออ ตัวนี้ทั้งกระดานจ้า อุ๊ย อี สามตัว ไม่มาสี่ว่ะอีสัตว์ ไป ดอกนี้ก็จุกอยู่เด้อพันเจ็ดแล้วเด้อ เจมาเหอะ โอ้โห เสียดายว่ะ ทำไมเจไม่มา ไม่เป็นไร เพราะชีวิตก็ต้องไปต่อ ไป ขอเกลือก ขอเกลือก โอเค เกลือกม้าวายทั้งกระดาน จัดไป สวยงามว่ะ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ โอ้โห เฮีย โอ้โห โดนไปอีกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ scatter ไม่เข้าไม่เป็นไร กูขอบวกแบบนี้จุกๆทุกไม้ก็ยังดี สวยงาม scatter ไม่เข้า scatter คืออะไรกูไม่รู้จัก กูขอบวกแตกนอกก็พอหมื่นแปดดอกนี้กำไร ไปมากกว่าครึ่งแล้วทุกคน ความสวยยืนหนึ่งว่ะ สมบัติของภูตผีเกมนี้ ใครยังไม่เคยเล่นต้องจัด ไปเลยจ้า SBOTOP เท่านั้น เว็บนี้เท่านั้น แม่ขอแจ้งว่าเว็บนี้แตกหนักจัดเต็มจริงๆ ใครยังไม่เคยเล่นก็ไปตามลิงก์ใต้คลิปที่แม่คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะ ไป สวยดอกนี้โดนไปอีกหกร้อยนะทุกคนเคมาหน่อย เออ สามพันสามร้อยยี่สิบ อีเหี้ยแตกรัวๆเลยว่ะ ไป ใครถอนได้ถอนนะทุกคน โอ้โห วายไม่มาว่ะ ไป ไม่ไหวว่ะ เหนื่อย เหนื่อยและท้อ ต้องรออีกนานเท่าไหร่ ไป โอ้โห สวยงาม ถ้าแตกนะขนาดนี้ก็คือไปได้ไปต่อนะทุกคน ใจมันรักว่ะ ไป สำหรับใครที่บวกมาขนาดนี้แล้วอยากถอนคือถอนได้เลยนะทุกคน จุ๊บแจ้มันบ้า จุ๊บแจ้มัน crazy girl ก็เลยต้องจัดต่อหน่อยอีกนิดนึง ขออีกนิดเดียวพอ ถ้าไม่ได้ก็เลิกแค่นั้นแหละ กำไรมันยังมีอยู่ ไป <laughs> ดอกนี้ห้าร้อยหกสิบ ขอเกือกโอ้โหเกือกมา เกือกมามาดีเฮียกูจะได้หน่อย เกือกมา ถ้ากูหัวร้อนอีกแล้วจ้า hot head แล้วเนี่ย hot head scatter แม่งจะเข้าปะวะ ช่วงนี้ scatter เข้ายากมาก แต่ส่วนมากมันจะแตกนอกนะทุกคน หวังไว้เลย แตกนอกเท่านั้น แตกในอย่าหวัง แค่นั้นแหละ เค เออ สวย เออ ได้สิบไปอีกดอกนึง คิว เหนื่อยใจจริงๆ เดี๋ยวจุ๊บแจงว่าจะเลิกละ หัวเริ่มเสียละ เพราะเนี่ยเริ่มดูดแล้วเนี่ย เกมเริ่มดูด จริงๆควรถอนตั้งแต่สามหมื่นห้าแรก สงสัยเสียสติไปแล้ว ดูดิ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้แล้วต้องไปต่อ ไป เออ ดอกนี้ทั้งกระดาน ขอ Y ตัว K เออ ได้ K Y เออ ได้ตัว A ยาวไปเว้ย โอ้โหเหี้ยดอกนี้หมื่นสี่ <laughs> กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ยังไงไปต่อไหม รอบนี้กูเข็ดละเดี๋ยวกูถอดละค่ะ เมื่อกี้ทำเป็นเจ๋งไง อยากจะเล่นต่อ พอเงินเริ่มจะเข้าเท่าทุนกูเสียเริ่ม self แล้ว เริ่มเสีย self แล้ว โอเค บวกมาขนาดนี้ก็ต้องถอดแล้วแหละ เดี๋ยวเสีย self อีก เอาเป็นว่าไปจัดด้วยนะจ๊ะ SBOTOP เท่านั้น ใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้จุ๊บแจงด้วยนะจ๊ะ อยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยจ้ะ ไปถอนก่อนนะ บ๊ายบาย